วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโซเดียมให้มากขึ้นนะคะ โซเดียมเป็นเกลือแร่หรือแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญต่อร่างกายค่ะ หน้าที่หลักๆเลยคือ หนึ่ง รักษาสมดุลน้ำและของเหลวในร่างกาย สอง ควบคุมความเป็นกรดด่างในร่างกาย สาม ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ร่างกายคนเราต้องการโซเดียมในปริมาณที่เหมาะสม ไม่มากไปแล้วก็น้อยไปค่ะ ถ้ามากไปก็จะทำให้มีความดันโลหิตสูง ร่างกายบวมน้ำ หรือว่าไตทำงานหนัก และถ้าน้อยไปก็จะทำให้ความดันโลหิตต่ำ อ่อนเพลีย หรือมีความผิดปกติเกี่ยวกับระบบประสาทและกล้ามเนื้อได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราควรทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ และแหล่งอาหารที่มีโซเดียมสูงมีอะไรบ้างนะคะ สาม กลุ่มหลักๆก็คือ หนึ่ง กลุ่มเครื่องปรุงไม่ว่าจะเป็นเกลือ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว เครื่องปรุงต่างๆ ซอสต่างๆนะคะ ก็จะมีโซเดียมสูงเช่นกัน และเครื่องปรุงที่ไม่เค็มก็จะมีโซเดียมด้วย ไม่ว่าจะเป็นผงชูรส ผงปรุงรสต่างๆนะคะ ควรใช้เครื่องปรุงในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ สอง กลุ่มอาหารทะเล อาหารทะเลจะมีโซเดียมสูงมากกว่ากลุ่มอาหารอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นก็ทานในปริมาณที่เหมาะสมด้วยเช่นกันค่ะ สาม กลุ่มอาหารแปรรูปอาหารแช่แข็ง ควรทานในปริมาณที่จำกัดและไม่บ่อยเกินไปค่ะ ส่วนในอาหารธรรมชาตินะคะ ก็จะมีโซเดียมอยู่ในปริมาณหนึ่งแต่ก็ไม่มาก แนะนำเพื่อนๆนะคะ เลือกทานอาหารธรรมชาติให้มากกว่าอาหารแปรรูปจะดีที่สุดค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ